วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการที่ถ้าชีวิตเราตกต่ำเนี่ยเรามีวิธีการที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไง เราจะกำลังจมลึกลงในหลุมเนี่ยมันมีศิลปะไหมในการที่เราจะฟื้นขึ้นมานะครับ ก็อยากจะถามพวกเราว่า ไม่ใช่อย่าถามสิมีพวกเราถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าช่วงนี้ ภาวะเศรษฐกิจที่เกิดวิกฤตจาก โควิดนะฮะก็ต้องตรงๆเลยว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยมาทำให้พวกเราหลายๆคนเนี่ย ชีวิตพลิกผันไปเลยนะครับจากที่เคยรุ่งเรืองเคยมีรายได้เยอะแต่กลายเป็นว่ารายได้หายไปแล้วเราจะทำยังไงนะครับฉันจะพามาเล่าพวกเราฟังก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยชมคลิปของผมนะฮะผมดร.ถนอม ดีสร้อยนะครับรายการ Akeinspire ซึ่งเป็นช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้แนวทางเพื่อคนสร้างตัวนะครับ พวกเรามีหลากหลายชีวิตมากที่มาพลิกชีวิตที่นี่นะครับ วันนี้ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์มาเมื่อคืนนี้ฟังแล้วรู้สึกสะท้อนใจนะครับเพราะว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยเคยปกติเคยรุ่งเรือง พอดีว่าคนที่โทรมาเมื่อคืนเนี่ย คุณผู้หญิงนะฮะ ทำเกี่ยวกับ ทัวร์นะครับซึ่งพวกเรารู้ว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวคือตอนนี้มันแทบจะดับสนิทเลยนะครับ ซึ่งในช่วงโควิดระลอกแรกเนี่ยก็ยังพอทำใจได้นะครับก็ยังพอไปได้เอากำลังที่จะฟื้นขึ้นมากำลังจะทำทัวร์ภายในประเทศนะครับเป็น inbound ก็กลายเป็นว่าเจอระลอก2เข้าไปอีกนะครับแล้วรอบ2นี่ก็เลยหนักเลยนะฮะหนักจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองทำใจไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ได้รับเสียงสะท้อนมาว่ามันจะมีวิธีในการ ที่เราจะฟื้นคืนชีพหรือเราจะทำยังไงกับสภาวะหรือว่าจากสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นะฮะ อาจารย์นึกย้อนไปพยายามที่จะถามตัวเองว่าเอ๊ะตอนช่วงที่เราตกต่ำสุดๆเนี่ย พวกเรามีวิธีการที่จะกลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างไรนะครับวันนี้จะแบ่งปันพวกเราในหัวข้อลักษณะนี้แหละนะครับ เพราะว่านอกจากพวกเราที่เจออยู่ในขณะนี้ผมคาดว่าน่าจะเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าบางคนก็ได้รับผลกระทบ บางคนก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักหรือบางคนก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้น ประเด็นที่หนึ่งคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอนะครับ เมื่อเช้าที่ฟังภาษาอังกฤษอยู่ประโยคหนึ่งเขาบอกว่าการที่เรารู้สึกว่าไม่ สะดวกสบายไม่พึงพอใจเนี่ยมันเป็นภาวะที่จะทำให้พวกเราสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิตพอผมฟังคำนี้ผมเก็ตผมนึกภาพในสมัยที่เราชีวิตกำลังตกต่ำผมนึกย้อนไปประมาณสักช่วงวิกฤตปี 40 เนี่ยนะครับพวกเราหลายคนอาจจะเจอนะฮะหลายคนอาจจะเกิดไม่ทัน จำได้ว่าปี 39 ก่อนวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยผมเจอวิกฤตก่อนผมมีหนี้ทั้งหมด37รายการ ผมจำแม่นมากเพราะว่าจะเขียนใส่ในไดอารี่ไว้นะครับ มีชื่อทุกคนเลยว่าคนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะส่วนมากเป็นหนี้การค้าทั้งหมดเลยนะครับเป็นหนี้การค้าหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรพวกนี้นะฮะหนี้บ้านหนี้รถเนี่ยมันก็ยังพอไปได้นะแต่ว่าหนี้การค้ามันเป็นหนี้ที่ค่อนข้างร้อนแล้วก็บางหนี้เนี่ยมันเป็นหนี้ที่ถูกฟ้องด้วยเพราะว่ามันเป็นคดีเช็ค เด้งนะฮะซึ่งอาจจะเป็นทั้งอาญาทั้งแพ่งด้วยนะครับอันนั้นเป็นช่วงภาวะวิกฤตชีวิตที่ตกต่ำที่สุดที่ผมกำลังนึกถึงว่าเอ๊ะเราจะไปต่อยังไงนะครับ ตอนนั้นใช้วิธีการก็คืออันนี้เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่งหมุนนะฮะเขาเชื่อว่าหมุนเงิน คำว่าหมุนเงินก็คือผมมีผ้าตอนนั้นขายของอยู่ตลาดโบเบ้ด้วยนะครับ ผ้าที่ต้นทุนอยู่ประมาณ50บาทเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่ามันเยอะมากนะฮะ50บาทเนี่ยมันเป็นหลายหลายร้อยเลยนะฮะ หลายร้อยโหลนะฮะแล้วเราก็เอาไปจำนองในราคา25บาทหรือ30บาทครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จ่ายดอกเขาเนี่ยค่อนข้างหนักนะฮะทุกเดือนเนี่ยตีว่า10%นะครับ ทีนี้ผมมานึกดูกำไรที่เราได้มาแล้วก็ยอดขายมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะวิกฤตเศรษฐกิจมันกำลังเกิดเนี่ยมันก็ทำให้มันเหมือนเรากำลังขุด ดินลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราเอาหนี้ข้างนอกมาหมุนมาหมุนพอเรามาหมุนมาหมุนเสร็จเนี่ยมันทำให้ หนี้ของเราเนี่ยมันพอกพูนขึ้นมาตลอดเวลานะครับมันทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกจากตรงนั้นได้ วิธีของผมก็คือว่าผมหยุดเลย ผมเผชิญอยู่ในลักษณะนี้ประมาณสักปี2ปีเนี่ยผมหยุดและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ในการเริ่มต้นใหม่นี่แน่นอนฮะหนี้37รายการเนี่ยมันยังค้างอยู่ ประมาณสักปี2ปีเนี่ยผมไม่เจอหน้าใครเลยนะฮะก็หมายถึงว่าเราเก็บตัวสนิทเลยนะครับขณะเขาโทรศัพท์มาให้ไปตามไปทำงานอะไรมาคือมาเริ่มทำงานก็แก๊กงานพวกรับเหมาก่อสร้างพวกนี้นะครับก็เลย ทำให้ ช่วงเป็นช่วงชีวิตที่รู้สึกว่าตัวนั้นเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเราจริงๆนะฮะน่าจะประมาณสักปี 3940 ก็ใช้เวลาพลิกฟื้นอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีนะฮะในที่สุดก็พอปี 45-46 เนี่ยเราก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ปี 47-48 เริ่มมีอพาร์ตเมนต์หลังแรกแล้วก็พอ 50 เนี่ยเราก็ถึงจุดที่คิดว่า บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายชีวิตแล้วก็คือมีอิสรภาพทางการเงินนะฮะตอนนั้นอันนี้ก็คือเล่าย่อๆให้ฟังทีนี้ผมย้อนกลับไปว่าเอ๊ะถ้าเราเจอลักษณะนั้นน่ะ ย้อนมาตอนนี้ถ้าเราเจอผมคิดว่าวิกฤตที่เกิดกับพวกเราทุกคนเนี่ยมันคือวิกฤต จากเรื่องของหนี้สินและรายได้ ความหมายคือว่าเราอาจจะมีหนี้สินอยู่แต่ถ้ารายได้มันยังไหลปกติเนี่ยเราก็จะไม่เดือดร้อนนึกออกไหมฮะเราก็สามารถที่จะจ่ายหนี้สินไปเรื่อยๆรวมถึงค่าใช้จ่ายประจำเช่นค่าใช้จ่ายลูกน้องค่าใช้จ่ายซัพพลายเออร์ค่าใช้จ่ายทุกอย่างถ้ามันมีรายได้เข้ามาเนี่ยมันก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงไปได้นี่คือภาวะที่พวกเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่พวกเราไม่เคยตื่นตระหนกตกใจ แต่มาอยู่วันหนึ่งวิกฤตพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดจากการที่เราไม่สามารถมีรายได้ปกติเหมือนเดิม เช่นอย่างช่วงที่อาจารย์เป็นเนี่ยช่วงที่ผมเป็นเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นในลักษณะของว่า ยอดขายรายได้กำไรเนี่ยมันไม่พอค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น มันเลยทำให้ เราต้องดึงแล้วมันก็เกิดค่าใช้จ่ายจากดอกเบี้ยต่างๆถาถมเข้ามาจนทั้งชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนขุดหลุมฝังตัวเองลึกลงไปเรื่อยๆวิธีการคือหยุดขุดหลุมก็คือหยุดทุกอย่างเลยนะครับอันนั้นคือวิธีที่อาจารย์ใช้แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้ ถ้าพวกเราเป็นณปัจจุบันเนี่ยผมก็ต้องถามพวกเราว่า ปัญหาพวกเรานี่ขนาดไหนนะฮะ เราก็ต้องไปไล่เรียงในเรื่องของ มันมีสองส่วน สรุปปัญหาพวกเราคือปัญหาพวกเราคือเรื่องของการเสียเงินหรือไม่ได้เงินนะฮะมันจบอยู่แค่นั้นนะฮะเราไม่ได้เงินหรือเราเสียเงินเราไม่สามารถที่จะได้เงินเหมือนเดิมนะฮะมันจบอยู่ตรงนั้นดังนั้นเราก็ต้องกลับมาดูว่าปัญหาของพวกเราอยู่ตรงไหนนะฮะเหมือนพวกเรากำลังจะไปไหนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนถ้าเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราจะไปที่เป้าหมายของพวกเราเนี่ยเราไม่มีทางหรอกว่าเราจะไปได้ยังไงนึกออกไหมครับแต่ถ้าเราถามเราหยุดแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เช่นผมบอกว่าผมตอนนี้ผมอยู่เชียงรายนะผมอาจจะอยู่มุมหนึ่งของเชียงรายแล้วผมจะไปเป้าหมายอีกอย่างตอนนี้ที่อาจารย์นั่งอัดอยู่เนี่ยเป็นโครงการแพรวิดีเดอะพามที่เด่น5สมมติว่าผมอยู่บ้านดู่อะไรประมาณนี้พวกเราอาจจะไม่รู้จักนะแต่คนเชียงรายจะรู้จัก ผมจะมาที่เนี่ยผมไม่รู้เส้นทางเลยไปจะไปไหน คนที่อยู่ที่นี่เขาจะถามย้อนกลับไปว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน แล้วผมจะบอกเองว่าคุณต้องมาทางบายพาสตะวันตกหรือมาทาง ตัวเมืองหรือคุณมาทางไหนคุณเจอสี่แยกอะไรคุณจะเจอธนาคารคุณจะเจอป้ายอะไรแล้วคุณเลี้ยวมาตรงไหนแล้วคุณตามป้ายมาแล้วคุณจะมาถึงโครงการนี้นะประมาณนี้นะฮะดังนั้นวันนี้สถานะของพวกเราเป็นยังไงเนี่ยพวกเราต้องกลับมาตั้งสติไล่เลียงดีๆนะฮะว่าการที่เราจะย้อนกลับไปสถานะเงินเดิมหรือว่าสถานะที่เรามีสภาพคล่องมีรายได้เท่าเดิมสามารถที่จะเลี้ยงธุรกิจของพวกเราได้เนี่ย ตอนนี้เราเจอปัญหาเราเจออะไรนะฮะเจออะไรก็หมายถึงว่าเราต้องพยายามที่จะแจงออกมาให้ได้ว่า รายจ่ายที่พวกเราจะต้องจ่ายประจำมีอะไรบ้าง รายรับที่เรามีตอนนี้มีอะไรบ้าง คำว่ารายจ่ายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะต้องเขียนออกมาให้ละเอียดเลยนะครับเป็นหนี้บ้านหนี้รถเงินเดือนลูกน้องค่าซัพพลายเออร์ค่าวัตถุดิบค่าของค่าแรงค่าทุกอย่างคุณเขียนออกมาหมดเลยว่าที่มันเป็นฟากรายจ่ายค่าบัตรเครดิตค่าไม่รู้อะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าพวกเราแต่ละคนอาจจะมี รายการมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ เสร็จแล้ว รายรับของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดิมมันมีอะไรบ้างแล้วอะไรที่มันหายไปแล้วอะไรที่มันจะฟื้นคืนมาไม่ได้เช่น อย่างคุณผู้หญิงที่โทรมาเมื่อคืนเนี่ยผมฟังดูแล้วผมก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจนะก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นภาวะวิกฤตที่มันไม่สามารถที่จะออกทัวร์ได้เมื่อไม่ออกทัวร์ไม่ได้เนี่ย แน่นอนว่ารายได้เราก็ต้องหายนะครับดังนั้นเวลาที่รายได้เราหายไปเนี่ย รายจ่ายของพวกเรามันเหลืออะไรบ้างนะฮะมันขมวดอยู่เท่าไหร่ยังไงแล้วเราจะทำยังไงนะครับ อันนี้คือจุดแรกต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่จุดเนี้ยเราอยู่ตรงไหนนะฮะก็คือรู้รายรับรายจ่ายเราจะเอางบการเงินมาวางเลยก็ได้นะครับ งบการเงินจะประกอบไปด้วยรายรับรายจ่าย เสร็จแล้วก็ ส่วนต่างนะฮะถ้าส่วนต่างเนี่ยมันติดลบหมายถึงว่ารายรับมันน้อยหรือไม่มีรายรับเลยมีแต่รายจ่ายก็แปลว่าธุรกิจเราขาดทุนนะฮะ อันนี้เอาเฉพาะแค่รายรับรายจ่ายแล้วก็กำไรขาดทุนพอนะฮะ ส่วนเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราจะต้องแจงออกมาว่าตัวที่เป็นทรัพย์สินอันไหนเป็นทรัพย์สินอันไหนเป็นหนี้สินมันจะทำยังไงนะครับ ผมใช้วิธีนี้ก็คือว่าผมแจงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาดูว่ารายได้ เอารายจ่ายก่อน เพราะรายจ่ายมันเหมือนเลือดที่มันกำลังไหล ถ้าเรายังไม่ทำให้เลือดมันหยุดไหลเนี่ยเราตายแน่นอนผมบอกได้เลยนะฮะเราตายแน่นอนนะในขณะที่รายรับเขาเราเข้ามาไม่พอเนี่ยนะครับ เราต้องมาดูว่ารายจ่ายตัวไหนเราตัดได้ รายจ่ายตัวไหนเรา หยุดได้ลดได้ลองหาดูนะฮะ อย่างเช่น บัตรเครดิต ถ้าต้องจ่ายส่วนขั้นต่ำอยู่ 10% มันหนักไปเราลองเจรจาได้ไหม ลองปรับได้ไหมว่าขอปรับปรุงยอดเขาปรับตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีหน่วยงานที่ให้พวกเราสามารถเข้าไปปรึกษาในเรื่องของการปรับปรุงนะฮะบ้านที่เรากำลังผ่อนอยู่นะครับรถนะฮะที่กำลังผ่อนอยู่มันวิธีปรับหนี้ปรับอะไรไหมอันนี้คือวิธีการจัดการกับรายจ่ายที่จำเป็น ลูกน้องถ้าเกิดว่าเราแบกรับภาระเยอะบางครั้งตัวเราก็เอาไม่รอดเราก็จะไปอุ้มคนอื่นมันก็ไม่รอดมันสามารถที่จะลด เรื่องของรายได้โทษทีเรื่องของค่าแรงเรื่องของอะไรได้ไหมหรือว่าเราหาอย่างอื่นทำได้ไหมพวกนี้คือในมุมของรายจ่ายเนี่ยเราก็ต้องแจงเป็นอย่างอย่างออกไปนะครับก็เหมือนล่าสุดที่เราเห็นข่าวอย่างแอร์เอเชียเนี่ยเขาก็ตัดไฟบินลงเหลือ 25% เสร็จแล้วเขาก็ให้พนักงานเขาในส่วนที่ลาเนี่ยก็ไม่มีรายได้อันนี้ก็เป็นวิธีในมุมมองของผู้บริหารนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังจ่ายพวกเราไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะฮะตายสนิทเหมือนกันดังนั้นก็ต้องประคองแล้วก็รักษาทั้งสองฝั่งซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นรายจ่ายเราไปแจงดูนะฮะส่วนรายได้เนี่ยเราลองมาดูว่าตอนนี้รายได้เดิมของเราเนี่ยมันมาจากงานทำทัวร์ใช่ไหมหรือทำอะไรใช่ไหมซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นทักษะมันเป็นความสามารถเฉพาะของพวกเราเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นในช่วงนี้ได้ไหม มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาหาอาชีพที่มันได้โอกาสได้ช่องทางได้จังหวะหรือมันไม่กระทบนะครับอย่างนี้ผมคุยกับลูกค้าหลายคนที่เข้ามาดูบ้านเนี่ยนะครับ บางคนเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางการออกแบบนะฮะทำการ graphic design เขาอยู่โรงงานพวกเกี่ยวกับอาหารพวกอะไรพวกนี้ซึ่งเขาไม่ได้รับผลกระทบ หรือว่าคนที่ทำออนไลน์คนที่ทำเกี่ยวกับของพวกนี้บางคนเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบบางสินค้าขายดีด้วยซ้ำไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องหาความรู้ก็คือในด้านของการรายได้เนี่ยมันต้องหา องค์ความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นหาโอกาสใหม่ๆหาสินค้าใหม่ๆเราต้องยอมรับว่าบางอาชีพมันตายไปได้นะบางอาชีพมันเปลี่ยนแปลงได้บางอาชีพมันอ่อนไหวมันไม่สามารถที่จะ พยุงไปได้นะครับนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราจะต้อง ลองดูลองศึกษาดูลองถามความสามารถของตัวเองดูนะครับผมเห็นหลายคนพอออกจากงานประจำกลายว่ากลับมาทำงานที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่างานฟรีแลนซ์งานอะไรพวกนี้ กลายเป็นว่ามีรายได้สูงมากกว่าตอนที่เขาทำตัวที่เป็นงานรายได้ประจำด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้ก็คือ โอกาสมันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจำได้เสมอเลยก็คือว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากใดๆก็แล้วแต่ในที่สุดมันจะผ่านไป ช่วงที่ชีวิตผมตกอับมากๆเนี่ยผมก็มักจะนึกถึงว่า เวลาที่เราอ่านหนังสือเยอะๆนะผมอ่านหนังสือเยอะมากเลย บางคนเจอไฟไหม้ หมดทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ เขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ในการเริ่มต้นบางคนก็เนี่ยผมถือหนังสือเล่มหนึ่งผมเคยอ่านหนังสือคนหนึ่งเขาเขียนหนังสือสมัยก่อนมันไม่มีคอมพิวเตอร์เขาเขียนต้นฉบับไว้ แล้วเขาหลับไปพอหลับไปเบ้ากับว่าต้นฉบับที่เขาเขียนไว้ทั้งหมดนั้นไฟไหม้หายไปหมดเลย แต่สิ่งที่มันยังอยู่ในหัวเขาก็เริ่มต้นใหม่ได้ นั่นอาชีพที่พวกเราโดนหรือว่าพวกเรากำลังเจอภาวะพวกนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างมาเตือนเราว่าให้เราเปลี่ยนแปลงได้แล้ว มนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะฮะมนุษย์เนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ ดังนั้นความทุกข์ยากลำบากที่เราเจอให้เราท่องไว้ว่ามันวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไป วันหนึ่งมันจะหายไปแล้ววันหนึ่งถ้าเราฟื้นกลับมาแล้วเราจะหัวเราะให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งบางครั้งผมก็พูดอย่างนี้แหละหลายครั้งผมก็พูดผมก็แหย่คนข้างๆว่าเฮ้ย วันหนึ่งเนี่ยคอยดูนะปัญหาอุปสรรคหนี้20-30 ล้านหนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าหนี้ทวงหนี้ทุกวันเนี่ยวันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องที่น่าตลกน่าหัวเราะทำไมเราไม่รีบหัวเราะวันนี้ล่ะ ประมาณนี้หลายคนบอกโอ้ยหัวเราะไม่ออกหรอกอาจารย์ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะยังไงมันต้องผ่านไปประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตให้เราไปในช่องทางที่มันดีขึ้น ให้พวกเราคิดไว้อย่างนี้ ไม่ได้จะมาเตือนเราให้เราไปดีขึ้นนะฮะบางคนไปโทษโวยวาย ตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมต้องรัฐบาลไม่ช่วยทำไมผมบอกพวกเราเลยว่าไม่มีใครช่วยเราได้นะฮะเขาแค่ช่วยให้เราได้กินแต่ว่าถ้าช่วยให้เราแข็งแกร่งให้ยืนหยัดต่อสู้แล้วเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยมันมีวิธีเดียวก็คือเราต้องช่วยตัวเอง เราต้องฝึกฝนตัวเองเราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องหาองค์ความรู้เราต้องวิ่งก็หาความรู้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราดังนั้น2สัญญาณที่ผมบอก1ทุกความยากลำบากมันผ่านไปเสมอ2มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่สุดที่จะพาชีวิตเราไปสู่จุดที่รุ่งโรจน์ที่สุดส่วนจะเป็นอะไรนั้นผมไม่ทราบแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมรู้ละชีวิตผมบางทีมันถูกจัดวางมันถูกท้าทายมันถูกทำร้ายมันถูกให้เราได้บทเรียนนะฮะบางครั้งเราก็ได้รับรางวัลบางครั้งเราก็ได้รับบทเรียนดังนั้นครั้งนี้มันกำลังเป็นบทเรียนให้เรียนรู้จากมันแล้วลุกขึ้นมาสู้นะครับ ไม่มีอะไร ฝากมากนะครับก็อยากแค่ฝากพวกเราว่าขอเป็นกำลังใจให้พวกเราที่กำลังเผชิญวิกฤตทุกคน นะครับ แล้วขอให้เชื่อมั่นแต่ว่าวิกฤตนี้มันจะต้องผ่านไปนะครับแล้วขอให้ตระหนักได้เสมอว่าวิกฤตครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรานะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะเอก Inspire by Dr. ถนอม ดีสร้อยนะครับเอก Inspire แรงบันดาลใจ และแนวทางสำหรับคนสร้างตัวขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ